สวัสดีครับ เจอกันอีกนะครับ อี พี ที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้โค้ชรัฐนะครับ จะสอนวิธีการจ่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะครับ ผ่านช่องทาง Shop Genix นะครับผม เรามาดูกันนะครับ โอเคนะครับ เราเปิดแอปมานะครับ เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับคำว่าอยู่ที่ร้านค้านะครับ กดไปที่ร้านค้าครับ นี่นะครับ แล้วเราเข้าไปชำระที่ แอป Shopee นะครับผม เราสามารถชำระได้ทางแอป Shopee หรือแอป ลาซาด้า ก็ได้นะครับ แต่วันนี้โค้ชรัฐจะพาไปที่แอป Shopee นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแอป Shopee นะครับ เขาจะมีบอกว่าเราจะได้คะแนนจากการชำระค่าไฟค่าน้ำกี่คะแนนก็จะมีบอกนะครับ อ่านข้อมูลได้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่นะครับ ขวามือนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ก็เข้าไปหน้าแอปของ Shopee นะครับผม อันนี้รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ เราก็เลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่เขียนว่าเติมเงินจ่ายบิลนะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้เขาจะให้เรา มันก็จะมีบอกว่าเราจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะครับ หรือจ่ายค่าบัตรเครดิตนี่ครับ ได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะเป็นเอาไปที่ อันนี้นะครับ การจ่ายตรงนี้นะครับ บิลประกันสังคมนะครับ ผม กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ หน้าแอปจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประกันสังคมครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ มีประกันหลายหลายอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถจ่ายได้หมดนะครับผม โอเคนะครับ เรากดไปที่ประกันสังคมครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ อ่า แล้วก็เราก็เข้าไปกรอก เลขที่บัตรประชาชนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกรอกก่อนนะครับ โอเคนะครับ แล้วกดตรวจสอบบิลครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นที่อยู่นะครับ อันนี้คือชื่อเรานะครับ แล้วก็ อ่า เขาจะมีบอกว่ายอดเงินเท่าไหร่นะครับ อันนี้นะครับ ยอดเงิน หกสิบ บาทนะครับผม อันนี้ก็กดดำเนินการเลยนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมาตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีโค้ดนะครับ เราสามารถใส่โค้ดส่วนลดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถชำระผ่านบัตรเครดิต หรือตัวนี้ครับ กดเข้าไปดูได้เลยครับ นี่ครับ มันจะมีแบบบัตรเครดิตนะครับ เป็น mobile banking นะครับ อันนี้ผมชำระผ่านบัตรเครดิตผมนะครับ กดเข้าไปเลย เราตรวจสอบก่อนนะครับว่าที่เราจ่ายตรงไหมครับ เงินที่เราจ่ายนะครับ เป็น หกสิบ บาทนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ อันนี้มันจะไปพ่วงกับบัตรเรานะครับ ที่เราจ่ายนะครับผม อันนี้เราสักครู่นะครับ อันนี้เรากำลัง เข้าหน้าแอปของธนาคารนะครับผม มันจะลิงก์กันเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือนะครับ ยอดที่ชำระครับ ดูก่อนนะครับ ว่าตรงไหม ถ้าตรงเราก็กดยืนยันนะครับ ว่าต่อไปนะครับ กดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นวิธีการชำระนะครับ วิธีการชำระ ประกันสังคมนะครับ มาตรา สี่สิบ นะครับ ทางช่องทาง แอป Shop Genix นะครับผม ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้คนรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ